แม่อายุ หกสิบสี่ ปีค่ะ ร่ำไห้ทั้งน้ำตา ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะคะ ที่มาช่วยก็ช่วยประสานตำรวจพาลูกชายของเธอก็คือในหอ ในหอเนี่ยอายุ สี่สิบหก ปี ติดยาอย่างหนัก ก็ถูกจับไป พาไปบำบัดรักษา หลังจากที่ทำร้ายแม่แท้ๆ แล้วขู่ฆ่าด่าทอต่างๆ นานา และยังทำร้ายลูกชายของตัวเองนะคะ
เปลวเพลิงนะคะกำลังโหมลุกไหม้บ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ คนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไป ลูกชายของตัวเองนี่แหละ
นั่นน่ะสิ
ลูกชายคนนี้ตกเป็นทาสยาเสพติดนะคะคุณผู้ชมพอเกิดเหตุแบบนี้ชาวบ้านเขาก็แตกตื่นตกใจกัน
ชายวัย ห้าสิบแปด ปีเมาเหล้าและก็ติดยาเสพติดเนี่ยครับอาละวาดทะเลาะกับเมียเผาบ้านตัวเองพอเผาเสร็จปั๊บเนี่ยยืนดูผลงาน
คนอย่างกูเนี่ยมันใจเกินร้อย
อ่านี่นะครับเนี่ยเมาฮะเมาเมาทั้งยาเมาทั้งเหล้าเนี่ยฮะเผาบ้านตัวเองเลยหลังจากทะเลาะกับลูกกับเมียแล้วก็เต้นรำเนี่ยเด้อเด้อนางเด้อเนี่ยพึงพอใจว่าอย่างนั้นเนี่ยผลงาน
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องใช้พลังของทุกคนในสังคมร่วมแก้ไข วันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักกับความสำเร็จของโครงการชุมชนล้อมรักที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ได้ร่วมมือกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดี อำเภอคอนสวรรค์เผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตยาเสพติดที่เป็นความท้าทาย โดยมีผู้ป่วยกลุ่มสีแดง สอง ราย กลุ่มสีเหลือง หกสิบสี่ ราย และกลุ่มสีเขียว ห้าร้อย ราย แต่เราเชื่อว่าด้วยพลังของชุมชนที่ร่วมมือกัน เราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืน ชุมชนล้อมรักหมายถึงชุมชนที่ล้อมรอบด้วยความรัก ความเข้าใจ และการยอมรับ พร้อมให้โอกาสผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตในสังคมอย่างปกติ ไม่ใช่การตีตรา แต่เป็นการเปิดอ้อมกอดรับเขากลับบ้าน การดำเนินงานใช้ สาม มาตรการหลัก มาตรการที่ หนึ่ง การขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาคีเครือข่าย ห้า เสือได้แก่กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงสาธารณสุข และกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น มาตรการที่ สอง การพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการดูแลผู้ป่วยแบบชุมชนมีส่วนร่วม มาตรการที่ สาม การกำกับติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง โครงการดำเนินการผ่าน ห้า กิจกรรมสำคัญ หนึ่ง การประชุมทีมบูรณาการและประชาคมหมู่บ้านสร้างความเข้าใจและการมีส่วนร่วม สอง การรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิงบวกเปลี่ยนทัศนคติของสังคมต่อผู้ป่วยยาเสพติด สาม การพัฒนาภาคีเครือข่ายแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างผู้ดูแล สี่ การสร้างอาชีพและทักษะให้ผู้ป่วยมีแหล่งรายได้และห่างไกลยาเสพติด ห้า การติดตามและให้คำปรึกษาดูแลอย่างต่อเนื่องหลังการบำบัด กำหนดเป้าหมายขับเคลื่อนตำบลต้นแบบธรรมนูญสุขภาพด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดในสองพื้นที่ที่ผ่านการดำเนินงานโรงเรียนแสงแห่งความหวัง ได้แก่ ตำบลโคกมั่งงอย และตำบลบ้านโศก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง พัฒนากลไกการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีส่วนร่วมของชุมชน สอง บูรณาการการดูแลด้านสุขภาพจิตและการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ใช้ต่อผู้ติดยาเสพติดแบบเชิงรุก สาม ขับเคลื่อนให้เกิดธรรมนูญสุขภาพตำบลซึ่งทุกภาคส่วนร่วมกำหนดกติกาการอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างยั่งยืน ชุมชนล้อมรักไม่ใช่แค่โครงการแต่เป็นการปฏิวัติความคิดของสังคม ธรรมนูญสุขภาพตำบลถือเป็นนวัตกรรมชุมชนที่เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันวางกติกา แนวทางการอยู่ร่วมกันภายใต้บริบทของชุมชนสร้างความเข้มแข็งจากภายใน โดยเฉพาะด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเร่งขับเคลื่อนร่วมกัน เมื่อชุมชนเข้มแข็ง เมื่อทุกคนมีส่วนร่วมปัญหาสุขภาพจิตและยาเสพติดก็แก้ไขได้ อำเภอคอนสวรรค์พร้อมเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นเพื่อสังคมไทยที่ปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนล้อมรักธรรมนูญสุขภาพตำบลสุขภาพจิตและยาเสพติดสร้างสังคมสร้างอนาคต